ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ได้ของอีกแล้วนะครับ มาดูกัน กล่องสวยงามเหมือนเดิมนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวกรีดก่อน เนี่ยแอบอยากให้เขาใช้กล่องเล็กกว่านี้นิดนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของร้านเขานะ ว่าจะจะประหยัดหรืออะไรยังไง อันนี้ก็ได้มาเหมือนเดิมนะครับ Thank you เป็นอย่างนี้ ชอบกระดาษมากเลยกระดาษเขาสวยงามมาก แกะดูกัน Skinarma นะครับ Skinarma นะครับ เป็นสายคล้องคอนะครับ เอ้ย สายสะพายโทรศัพท์มือถือนะครับ อันที่แล้วที่รีวิวไปเป็นสายคล้องมือนะครับ สีเทาอ่ะมันราคาสูงกว่าทุกสี มันมีสีแดงสีเทาและสีเหลืองอม สีเหลืองนีออนอมเขียวๆนิดๆน่ะนะ แล้วมันก็แบบสีเทามันราคาสูง เราก็รอจนลดอ่ะ ไม่ลดเราก็ยังไม่ซื้อ นี่รอจนได้มาห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยสี่สิบสองบาทนะ ถึงได้เอานะครับสำหรับโทรศัพท์ที่เดี๋ยวกันนะแขวนได้ มันมีทั้งโทรศัพท์ที่ที่มีที่มือห่วงอยู่แล้วอะที่ที่เคสที่เป็นแบบเคสที่เป็นห่วง ถ้าไม่มีถ้าเคสไม่เป็นห่วงเขาก็มีมาให้ มาดูกัน แกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ แพ็กเกจจิ้งอะไรเขาสวยงามนะครับเอามาดูด้านหลังกัน นี่มันเป็นทรงอย่างนี้ เหมือนสายหิ้วกระเป๋านะครับ เป็นตะขอนะ hook นะ hook hook แปลว่าตะขอ Universal Hook Design นะครับ มันก็จะออกมาเป็นแขวนแบบนี้ได้นะฮะ อันนี้ถ้าแขวนแบบนี้มันหมายถึงว่าคุณต้องใช้ตัวนี้ จริงๆ อยากให้เขาทำเป็นตัวตัวตัวอะไรตัวเนี้ย ให้เป็นแบบใส หรือว่าอาจจะมีสีอ่อนมาให้สีหนึ่ง สีเข้มมาให้สีหนึ่ง เพราะบางทีเราใช้โทรศัพท์ เช่น เราใช้โทรศัพท์สีขาวหรือสีแบบอ่อนๆอ่ะ มันก็จะไม่โดดออกมามาก บางคนเขาแคร์ผู้ใช้งานเขาแคร์เรื่องสีนะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราก็ไปซื้อเอา ไปหาซื้อดีๆเพิ่มก็ได้นะครับ อืม แต่ตัวห่วงนี่สวย ชอบห่วงอันนี้มาก ห่วงนี้ work มาก ก็ใช้อยู่กับ iPhone ก็เนี่ย ก็ใช้ห่วงนี้ แค่เอาไปสอดในเคสนะครับ เคสมือถือ ซึ่งถ้าเป็นเคสบางไม่แนะนำให้ ใช้ไอ้ตัวนี้นะ ไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้นะฮะ เคสบางอย่าใช้ห้อย อย่าใช้อันนี้ห้อยเลย เพราะว่าตัวเค มันดันตัว มันดันโทรศัพท์ เพราะลองแล้วมันดันจริงๆนะฮะ ก็ถ้าเป็นเคสบางหาเคสบางที่ มันมีรูห้อย ของแล้วกัน หมายถึงว่ามีมีมีรูสำหรับห้อยห้อยสายของมือ แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ตัดออกนะ ผมใช้วิธี ดันออกมาเฉยๆ เพราะเสียดาย เสียดายยางยืดมันเป็นคนชอบเก็บกล่อง ถึงในที่สุดจะทิ้งก็ ก็เก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ดูสายกัน สายสวยมาก ที่รอยี่ห้อนี้เพราะว่าแบบ ไม่ชอบสายเส้นแบบกลมๆแบบ เป็นสายสปาเกตตี้สายกลมๆอ่ะ รู้สึกว่าหนึ่งเราเป็นผู้ชาย แล้วตัวเราไม่เล็กอ่ะ แล้วไปสายใส่ใส่ถือสายคล้องแบบนั้นมัน มองไม่มองแล้วดูไม่ work แต่เพื่อนเรา เพื่อนเราใช้ผู้หญิงอ่ะเออเขาก็โอเคเพราะตัวเขาเล็กไงอืม แล้วมันหาแบรนด์ให้เลือกยากนะฮะสำหรับสายสายสะพาย นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ แล้วตัวแบบตัวสายสวยมากเลย สิ่งที่จะเสียก็คือตัวนี้นะ ถ้าไอ้ตัว ตัวเนี้ยหลุดจากไอ้ตัว หลุดจากท่อนล่างเมื่อไหร่ก็คือเจ๊งนะครับ มีบางคนเขาหลุดเหมือนกันนะ แต่น้อยมากนะ น้อยมากที่จะหลุด เวลาใช้งานก็อย่ากระแทกกระทั้นอย่าดึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ นี่นะ แล้วมันมันสวยอะไอ้ตัวตะขออะไรพวกเนี้ย มันถึงต้องยอม ยอมรอจนลดราคาถึงซื้อ แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า สีเทาจะต้องแพงกับสีแดงสีสี สีเหลือง แล้วพอมาสุดท้ายสีเหลืองก็ เพิ่มขึ้นแพงอีกละก็ไม่เป็นไรก็รอ ไม่ลดก็ไม่ซื้อ เพราะเราถือว่ามันมันก็เป็นของ ของฟุ่มเฟือยอะ่ะ ก็ถ้าไม่ลดก็ไม่ห้อยนะฮะเป็นเป็นคนลักษณะนี้ก็แบบ <laughs> คือไม่ลดก็ไม่ซื้อนะครับ อันนี้ก็ปรับปรับอย่าให้ยาวได้นะ เดี๋ยวปรับให้ดูนะ อันนี้อันนี้สั้นสุดนะ เอาไปคล้องบัตรไอ้ พนักงาน หรือคล้องกับไอ้ กุญแจรถก็ได้นะ กุญแจรถก็ต้องระวังหายนะครับ บางทีถือถือไปมาอย่างเงี้ย มันหายได้นะ ก็ผมใช้วิธีคล้องคอเลยนะ ผมซื้อที่คล้องมานะ แต่ว่าอันนี้ไอ้ที่คล้องก็แบบไม่ได้สวยงามมาก ไม่ได้ลงทุนมาก อ่ามาดูสาย ความยาวสายนะครับ ยาวมากนะฮะ ยาวมากนี่เขาบอกว่า maximum หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ สูงสุดอะปรับได้ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรอันนี้ก็ไปวัดกันเองแล้วกันว่ารูปร่างเราไซส์ไหน นะฮะ แล้วก็ ปรับได้ต่ำสุด แปดสิบเซนติเมตรนะฮะอืม ส่วนตัวคิดว่าไม่ต้องยาวมาก ไม่ต้องปรับยาวมาก มันจะไปตีกับสะโพกหรืออะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์อาจจะเสียได้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้เอ่อ เคสของเรานะครับ อันนี้กันกระแทกได้ ในระดับสูงมาก ค่อนข้างสูงสูงเลยทีเดียวอะ ถ้าเทียบกับระดับ สามของร้าน สี่สองห้า ก็ก็น่าจะสูงสุดสูงมากๆ แต่ว่า ไม่ค่อยมีใคร พูดถึงเยอะนะฮะ กับยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ Round Round นะฮะ มันพ้องเสียงกับคำว่า Round เป็นของเยอรมัน บริษัทของเยอรมันนะฮะ แล้วก็มีพวกสาขาอยู่ที่ฮ่องกง อยู่ที่ ฮ่องกงที่อเมริกา อ่าเนี่ย เดี๋ยวเราลองใส่กัน โอเค เกี่ยวแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถือสะพายได้ เดี๋ยวลองใส่ดู ก็ห้อยประมาณนี้นะฮะ อยู่ที่เอว อยู่ที่เอวอ้วนๆของเรานะครับ เวลาหยิบขึ้นมาดูก็ หยิบอย่างนี้มา ปรับใส่ตามชอบใจได้ แต่ส่วนตัวไม่ชอบเลยกับสี สีแดงสีส้มตรงเนี้ย เพราะอะไรมันกลัวมันลอกอะ่ะ ถ้าเขาไม่ได้ผสมสีในเนื้อเนื้อโลหะมาโดยตรงอ่ะ แล้วเคลือบอ่ะ มันพอมันนานๆแล้วมันจะไม่สวย น่าจะทำเป็นสีเงินซะจะจะดีกว่า ใช้ลูกเล่นแบบนี้เยอะนะฮะ แล้วก็ตัว กลมๆนี้คุณสามารถแขวน อะไรได้นะ แขวนกุญแจรถ แขวนอะไรของคุณ กระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เนี่ย สมมุติว่าเคสคุณมีมีเนี่ย อย่างรุ่นเนี้ย มันเปลี่ยนอะไรเป็นเป็นช่อง เป็นช่องให้สำหรับแขวนได้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยน สมมุติว่า คุณไม่มีคุณก็ใช้ห่วงเนี้ย ห่วงที่เขาให้มาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็ใช้ได้ละ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ สายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ adjust adjustable lanyard นะฮะ สายสะพายเนาะ ของมือถือนะครับ ก็ปรับสั้นได้ ปรับยาวได้ ตามชอบใจหรือจะไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นก็ได้ ไป ใช้กับพวก บัตรพนักงานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้กับเคสได้หลายยี่ห้อนะครับ ถ้า ตัวเคสไม่มีห่วง บนตัวเคสก็ใช้อันเนี้ยเป็นตัว นี่แทนอย่างเคสอันเนี้ยเป็นเคสนะเป็นเคสหนา ไม่มีปัญหาอยู่ละ มันไม่ดัน ไม่ดันขึ้นมาเยอะนะครับ อืมพอเคสมันก็ค่อนข้าง ตีมุมออกมาเยอะเห็นไหมนะ ตีออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหากับเคสลักษณะนี้นะฮะผมก็ใช้ผสมปนเปไป กับยี่ห้อ ตัวตัวเคสของ Skinarma นี่ก็ไม่แพงนะ ลองหาดูดีอ่ะ ก็อย่าง iPhone สิบห้า Pro Max อ่ะ ถ้าลดแล้วนู่นนี่นั่นใช้ใช้ส่วนลดอ่ะก็เหลือประมาณ หกร้อยต้นๆเนี่ยหกร้อยสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ต้องหาต้องพยายามหาดูหรือหรือดูตอนที่เขาลดราคานะครับ อืม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเคสเรื่องอะไรสำหรับความคงทนอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าความสวยงามให้ คะแนนความสวยงามเต็ม นะฮะเพราะว่ามันสวย ยอมรับ ทำออกมาสวยแล้วมันดูไม่ ดูดูมีลูกเล่นอ่ะดูดูแบบว่าไม่ ไม่งานลวกๆจนเกินไป นะฮะ การใช้งานก็อย่าเหวี่ยงอย่าพยายามไปเหวี่ยงเยอะ มันก็ เราก็ไม่รู้เนอะว่าอะไรมันจะแข็งแรงทนทานขนาดไหนอ่ะ เราก็ ด้วยความมันเป็นวัสดุที่เราไม่รู้ว่ามันจะทนหรือไม่ทนอ่ะนะแต่คิดว่าน่าจะทนนะ อืม ก็ ใช้อย่างระมัดระวังนะครับก็เอามาให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นใครที่เขาเอามา แกะกล่องอะไรให้ดูนะฮะอาจจะเป็นของต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังน้อยถือว่าน้อย ก็มาให้ดูนะก็พอราคาพอซื้อได้นะครับอืมส่วนใครที่ชอบ อย่างคุณผู้หญิงก็ชอบ เป็นยี่ห้อนะ ยี่ห้ออื่นเราก็เห็นว่า Kate Spade เอ้ยไม่ใช่ Kate Spade เลย เออยี่ห้อ M Kaufman ก็สวยนะฮะ แล้วก็ Casemate ก็สวยนะ Casemate Casemate สี่สองห้าเขาก็มีแบบลดราคาอะไรช่วงนี้เห็นมีจับคู่ลดราคา ยังคิดว่าจะซื้อกระเป๋าอะไรดีหรือเปล่านะฮะก็จะขอจบคลิปแล้วกันนะฮะเพราะว่า คลิปนานเหมือนกันสิบสองนาทีแต่ว่าคิดว่าคงไม่ตัดอะไรมากมายไม่ตัดนะครับอืม ก็ตามนี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ